ขอขอบคุณทั้ง ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็หน่วยรับรองระบบงาน ทั้ง 4 หน่วยนะครับ ที่มาร่วมกันในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการมกอชนะคะ และนั่นก็คือการกล่าวแสดงเจตนารมณ์ของท่านอธิบดีท่านเลขาธิการของทั้ง 4 หน่วยงานที่เข้าร่วมพิธีลงนาม MOU ในวันนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการกล่าวแสดงความยินดีนะคะโดยสักขีพยานท่านผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ท่านอัชราเจริญสุขนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านเลขาธิการสำนักงาน มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับหน่วยรับรองทั้ง 4 หน่วย ที่ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงความร่วมมือการรับรอง ในประเทศแบบเครือข่าย Single Platform นับได้ว่าเป็นการยกระดับระบบการตรวจสอบและรับรองของประเทศ ให้มีความชัดเจนในกระบวนการทำงานที่สอดคล้องกัน มีข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ และนำไปสู่ การมีระบบ ฐานข้อมูลที่มีผู้รับบริการนะคะ ได้รับความสะดวกสบายในการเข้าถึงในอนาคต ความร่วมมือในครั้งนี้จะเอื้อประโยชน์ต่อหน่วยตรวจสอบรับรอง ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบและสอบเทียบทั้งของภาครัฐและเอกชน ตลอดจนผู้ประกอบการให้ได้รับความสะดวก ในการขยายขอบข่ายการรับรองให้ครอบคลุมการให้บริการของตน การย่นระยะเวลาในการยื่นขอการถูกตรวจประเมิน ตลอดจนการให้การรับรอง อันจะส่งผลต่อการสร้างแรงจูงใจ ในการพัฒนานวัตกรรมของผู้ประกอบการได้อีกทาง สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการและการสอบกลับได้ทางการวัด เพื่อความสมบูรณ์ในกระบวนการตรวจสอบและรับรอง และท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ความร่วมมือในการเป็น Single Platform บรรลุตามเจตนารมณ์และมีประสิทธิผล ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะ และลำดับสุดท้ายที่เป็นพิเศษที่สุดของวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ กล่าวแสดงความยินดีให้กับทั้ง 4 AV ในฐานะประธานสักขีพยานเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ท่านวันชัยพนมชัย ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ท่านสุภกิจศิริลักษณ์ ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ ท่านปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศ ท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ ท่านพิสารวงศาพิษ ท่านผู้อำนวยการ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ท่านอัจฉราเจริญสุข ท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ท่านประกอบวินดา ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ท่านเอกภักดิ์วังสุวรรณ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านสมพงษ์โนตตาสงฆ์ ท่านบรรจงสุขิทา และท่านนิรันดร์ยิ่งมหิสรานนท์ ท่านผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านผู้บริหารกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ถือเป็นวันซึ่ง ดีวันหนึ่ง ต้องขอเท้าความว่าในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ขณะนั้นผมได้ถูกมอบหมายให้เป็นประธานกมอ.เฉพาะคณะกรรมการมาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรมนะ ก็ได้ปรารภนั่นคือเหตุการณ์เมื่อสัก4 ปีที่แล้วว่า ทำยังไงจะอำนวยความสะดวกให้กับ ภาคเอกชน ผมถูกสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตอนนั้นสนิทกับท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรม 2-3 ท่าน ปรารภอยู่เสมอว่าเอ๊ะทำไงจะมาช่วยเหลือเขาในเรื่องของอำนวยความสะดวกในการนำเข้าสินค้าหรือการรับรองมาตรฐาน ซึ่งต้องบอกว่าต่างคนต่างทำ ยัง มีอะไรไม่ได้บูรณาการไม่ได้สอดประสาน ก็ได้ปรารภแล้วก็พูดในคณะกรรมการกมอ.มากพอสมควร เหตุการณ์ผ่านมารวดเร็วมาก 3-4 ปีจนถึง เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว มีการประชุมคณะกรรมการมาตรฐานแห่งชาติ ท่านนายกรัฐมนตรีมอบต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และผมถูกมอบหมาย ให้เป็นผู้แทนรัฐมนตรีมาประชุม แล้วก็ถูกเลือกตอนที่ประชุมให้เป็นประธานนะ ก็ได้ปรารภเรื่องนี้ ตอนนี้อยู่กันครบ 4 หน่วยละในวันนั้น และรวดเร็วมาก ผมต้องชื่นชมว่าใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนเอง ที่ท่านประชุมกันแล้วลงตัว แล้วก็มาถึงวันนี้เป็นเหตุให้เกิดการสร้าง Single Platform แล้วก็ จะเป็นมิติที่ดี ซึ่งผมว่าเนี่ย อันเนี้ย Stakeholder ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ SME ไทย สภาเกษตร สมาพันธ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการ trader จะได้ประโยชน์มากมายนะฮะในการที่จะลดต้นทุน ลดความสูญเสียเรื่องเวลานะฮะลดความยุ่งยากลดงานเอกสารที่ซับซ้อนนะฮะสร้างประโยชน์มากมายผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างดีนะครับ จริงๆกระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญในกิจกรรมด้านการรับรองระบบงานซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดคุณภาพและมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าบริการ และการบริหารจัดการภาคอุตสาหกรรมให้มุ่งสู่สมดุลในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมสมอ.เป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลภารกิจ ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องตามที่กล่าวมาข้างต้นนะอย่างไรก็ตามการดำเนินงานของกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสมอ.หน่วยงานเดียวเนี่ยยังไม่สามารถ ทำงานให้สอดคล้อง ในเชิงปฏิรูปประเทศได้นะครับ ในด้านการปฏิรูปสถาบันการส่งเสริมมาตรฐานเพื่อยกระดับความสามารถเนี่ยจำเป็นต้องบูรณาการ และจริงๆ4หน่วยนี้ก็ยังไม่เพียงพอนะผมนำเรียนว่า ผมยังเห็นอีก2หน่วยซึ่งจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของ regulator ในเรื่องของงานอนุญาตก็คือยังมีอย.และศุลกากร ผมฝากนะนอกจาก Single Platform นี้เนี่ยในอนาคตอาจจะมีแอปพลิเคชัน มีอะไรที่เชื่อมโยงไปอีก 2-3 หน่วยที่ผมเอ่ยเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองซึ่งผมคิดว่าเป็นหน่วย regulator ที่จะมาช่วยได้คือศุลกากรกับอย.ซึ่งผมว่าจำเป็นอาจจะต้องพอเราจับมือกันได้4หน่วยแข็งละแน่นหนาละ Impact ต่อเนื่องที่มีผลกระทบก็น่าจะต้องไปเชื่อมกับหน่วยอื่น2หน่วยนั้นเป็น2หน่วยตัวอย่างที่เอ่ยอ้างถึงอาจจะมีหน่วยอื่นอีกที่จำเป็นต้องไปเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์จริงๆนั่นคือเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการไทยนะครับจะทำให้อำนวยความสะดวกจริงๆหลายๆหน่วยเหล่านี้ผมว่าถ้าทำให้มันดีแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดต้นทุนเขาแล้วก็ เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าหน่วย4หน่วยเนี่ยมีปรัชญาคำหนึ่งของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพูดเนี่ย ถ้า4หน่วยนี้ช่วยกันไปลงใต้ปีกผลักดันให้ ผู้ประกอบการที่เปรียบเหมือนนกบินนะ ก็จะทำให้แข็งแรง ปีกแข็งแรงขึ้นบินได้สูงขึ้นบิน ได้มั่นคงได้ยืนยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การลงนามความร่วมมือของ4หน่วยงานในวันนั้นนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ทั้ง4หน่วยงานนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการรับรองระบบงานที่เกี่ยวข้องกับบริหารจัดการด้านการส่งเสริมการมาตรฐาน ในเมื่อมาบริการการทำงานร่วมกันเนี่ยจะขับเคลื่อนแผนปฏิรูปด้านเศรษฐกิจของประเทศโดยผลักดันให้เกิดการปฏิรูปสถาบันด้านการส่งเสริมการมาตรฐานให้สำเร็จผลตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติและอุตสาหกรรม ทุกเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผมเชื่อว่าการที่ทุกหน่วยงานร่วมมืออย่างเข้มแข็งจะช่วยเกิด ความสำเร็จสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายนะครับ โอกาสนี้ จึงขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งและขอชื่นชมในเจตนารมณ์ความร่วมมือของทั้ง4หน่วยงานตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนางานด้านการมาตรฐานของประเทศสุดท้ายนี้ขออวยพรให้การดำเนินงานของทุกหน่วยงานประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม